นะอย่าไปจับเขานะ
ต้นวาซาบิ รากวาซาบิต้นวาซาบิ
อืม
ข้างล่างเป็นวาซาบิ ใช่ป่ะพี่แหลม
ใช่ ตรงเนี้ยอันนี้คือตรงเนี้ยคือผมเพิ่งเคยมาครั้งแรก มาดอยอินแต่มาหลายรอบนะตรงเนี้ยหมอกชัดมากเหมือนสัมผัสหมอกเลย หัวสัมผัสหมอกเลยตอนนี้ หนูยื่นมือหน่อย เนี่ยเดี๋ยวจะดูว่าหมอกจะผ่านตัวไบค์ไป เห็นนะหมอกจะโอ้โหผ่านไป อื้อหือบนยอด อ่าพระธาตุจะไม่เห็นยอดสุดแล้วนะคือว่ามีแต่หมอกมาดอยอินหลายรอบผมก็ไม่เคยเลี้ยวเข้ามาตรงวัดอ่าอ่าไม่ใช่วัดพระมหาธาตุตรงนี้ผมไม่เคยเลี้ยวรถเข้ามาเหมือนกัน นี่เป็นครั้งแรก แล้วเชื่อว่าถ้าใครมาดอยอินต้องมาตรงนี้ ต้องมาพระมหาธาตุตรงนี้ หมอกชัดมาก บนยอดดอยคิดว่าเราสัมผัสหมอกแล้วผมว่าตรงนี้สัมผัสได้ ได้ได้เอ่อยังไงสัมผัสหมอกได้เต็มเต็มอ่ะตรงเนี้ย บริเวณตรงเนี้ย ทะเลหมอก นะนี่ สวยมาก
เยอะเยอะ
อ่า นี่อันนี้ถ้าจำไม่ผิดอันนี้คือหอม
อ้าวเหรอ ใช่เหรอ
<laughs> ล้อเล่น โอ้ย ใคร ก้าวพลาด <laughs> ใครก้าวพลาดไป
พี่พี่ตกใจไหม
อืมไม่
รู้สึกว่าถ้าเกิด
พี่เอกเลิกเตะโกตองเลิกแล้วครับ
เอื้อมใกล้ๆจะรู้สึกไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะคะ
ว่าเดือนกุมภา
ดูดิ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบ
เราจะมีต้นกุหลาบพันปี
เอาเหรอ ข้างบนนู้นก็มีดอกไม้เยอะมากเลยนะเดี๋ยวเรา
ใช่ฮะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะให้ดูข้างล่างก่อนนะคะ
เมืองเหนือในเมืองดอกไม้จริงๆอืม
เดี๋ยวเราจะพา ต้นอะไรอันนี้
ไม่น่าเชื่อฮะ นี่ บนเหนือยังมีต้นโป๊ยเซียนอยู่ฮะตรงนู้น
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> ดูใกล้ๆหน่อยพี่อ่ะ กดโฟกัสกัน
ดอกไฮเดรนเยียอ๋อ อยากเดินขึ้นเดินเดิน
สุดยอดไกด์นะอ่ะใครอยากรู้ต้นไหนบอกถามผมเลย ผมรู้ทุกต้นอย่างเงี้ยหญ้าใครใครก็รู้ว่าเนี่ยหญ้า ได้ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นหญ้า อ่าอยากรู้อะไรถามมาเลยฮะ อ่า เป็นไง อืม อ่าเนี่ยต้นไม้ฮะ ขอดูภาพคู่ลูกอ้าวไอ้ดู มาลูกทางนี้อ้าว โหโหโหยุ่งมากใส่หมวก พอ
เพื่อมึงนก
<laughs> ไม่ไม่ถามดีกว่าพี่ก้อยบอกไม่ถามดีกว่า
หนอนมึงนก
โอ้โห ใส่หมวกก่อน น่ารักมากไปคิดถึงไบร์ทอ่ะจัดไป
หนังนะ
ต้นไม้สวยๆเยอะนะตรงนี้นะ นี่ต้นนี้ก็สวย ต้นนี้ก็สวย
อันนี้เราขึ้นไลฟ์เหรอคะ โอเค อัดวิดีโอใช่ไหมดิฉันจะบอกว่าที่เนี่ยค่ะ
ไปดูน้ำตกกันปะพี่น้องน้ำตกไปนี่ นี่น้ำน้ำตกนี่ใส่ข้าวคั่ว นี่ฮะยี่สิบจุดสามองศา
อืม
เซลเซียส นี่เอายี่สิบจุดสี่แล้ว นี่ มาดูน้ำตกตรงนี้ มากับเจ้าแสบไบค์
ไหนองศาไหน
แล้วมีย่าแล้วมีปู่ไหม มีย่าแล้ว มีปู่ไหมงงไปสิ อากาศกำลังสบายเลยใช่ครับครึ้มๆด้วย เนี่ยน้ำตก นี่ฮะน้ำตก เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยถ้าแบบเห็นเห็นมุมเนี่ยเห็นไหมสวยปะ ตอนนี้สวยมากเลย เนี่ยฮะ สวยมากตอนนี้ น้ำตกแล้วเก็บด้วยวาย ฮะนี่ฮะ สำรวจธรรมชาติตรงนี้ นี่
เวทีข้างหน้า
สวยปะ
เหมือนเกมเอสเลยมีด่านนี้ด้วยนะ
เกม เอสเอฟเลยเหรอ
เมื่อก่อนเกม เอส เอฟ มีด่านนี้ด้วย
เหรอ สวยปะ
เนี่ยทีมแดงนะทีมน้ำเงิน
เธอทะเลหมอก
ไปทางนี้แล้วก็วนไปทางนู้น อันนี้ด้านทีมแดงต้องไปวางระเบิด อ่า
ไป ไปดูทะเลหมอกกัน หายปอดไหม <laughs> ไม่ขนาดนั้นฮะ <laughs> ไปแล้ว <laughs>
แอปบีเป็นอย่างนี้
ทำไมอะเป็นยังไง
เดินไม่รออ่ะ
เออเดี๋ยวไม่รอ
เดินไม่รอ
คุณนะหนูว่าไม่รอเขา
เป็นผู้หญิงต้องเดินให้สวยไม่ใช่เดินให้รอ
อืม
ไม่เอา
ไปไปไหว้พระธาตุกันมา
นู้นไปทางนู้น
ไม่ใช่ตรงนู้นพระธาตุอยู่นี่
ไปทางนู้นที่ทางนู้น
ถอดรองเท้าลง
ต้องซ่อนหรอก
ลุย ฮะ ไม่ขึ้นนะเอาไม่ขึ้นรองเท้าถอดยาก งั้นอยู่ข้างบนกันนะเดี๋ยวมา
ใครสวยวะ ร้อนอะ
ไว้ ลงก่อนไปให้หนูเดี๋ยวมันหายหนูหาย อ่าเดี๋ยวพอวันเปียก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายด้วยถ่ายด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายด้วยถ่ายด้วย เฮ้ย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 
มามามา
เฮ้ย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 เขาให้ยืนหรือเปล่า
ยืนไอ้ได้ยืนแล้ว
หนึ่งสองสามไม่รีบถ่ายนะ
เอาไอ้มองหน้ามองหน้า
มองกล้องครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อืมมาพอแล้วจบ
สวยขนาดไหนอะ
สวยดิ
ทะเลหมอกจริงๆฮะตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวหอบใจไม่ดีเลยค่ะ มันอากาศมันเย็นงานปีใหม่คนเต็มเลยตรงนี้
เขาหาว่าไปใส่แมสได้ไงใจแต่ว่า อ๋อ โอ้ยหนาวจริงว่ะเสื้อหนาว
เนี่ย เนี่ยอันอันนี้ feel แบบเหมือนแบบเข้าไปในเอ่อสวนสัตว์ที่มีหิมะ สวนสัตว์ที่มีหิมะแล้วตรงเนี้ยเห็นนะ
ยอมแล้วครับ
เอานะเดี๋ยวระเบิด อยากลงไปข้างล่างนะโอ้โหอากาศ
โอ้โหลืมเอาเสื้อขึ้นมาเลย
บายเดี๋ยวก่อนมานั่งตรงนี้กัน มานั่งสัมผัสอากาศหนาวให้ชื่นใจก่อน
เออนั่งคุยแบบ
นี่ขยับมาให้ให้เฮียเปียกเขาด้วย
หนาว นี่ก่อนดิ
เออพี่เอมาพี่เอ ที่ไหนครับแอดตัวนี้เป็นพระธาตุครับโอ้โหดูดิทะเลหมอก โอ้โห
โอ้โหหนาว
ส่งให้พี่บ้างนะอ่า แคปเลยพี่เอางี้พี่แคปเลยเอามา อ่าแล้วถ่ายรูปหน่อยอ่า เอฟ ซี แคปเลยอ่ะ อ่ะแคปเลยหนึ่งสองสาม อ่ะ อ่ะบายแมทลงหน่อยอ่ะ อ่ะ อ่า โอเค เห็นแค่ตาอ่า
แหม เฮ้ยถ่ายได้ถ่ายวะเนี่ย
ไม่ถ่ายครับ
อืม
อ๋อ ก็ให้ยืนเหรอกูก็ยืนไม่ดูบรรยากาศ
เก็บภาพคู่หนูไว้ด้วยอ่าครับผม โหอากาศเย็นมาก เนี่ยคือสัมผัสหมอกอยู่ ยื่นมือสัมผัสหมอกหน่อย วู้ ชอบเที่ยวแบบนี้ไหม ชอบไหมเย็นหนาวป่ะ
ไม่หนาว <laughs> เสื้อหนาว
เหรอ
ชอบอากาศเย็นครับ
อ๋อ
อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นธรรมดา
ชอบอากาศเย็น ตอนนี้ให้ทายกี่องศา
สิบสี่ครับ
ผิดวิดพื้น
ยี่สิบองศา
อ่าถูกวิดพื้น
<laughs>
กี่องศาครับ
ยี่สิบ
อ่า
เดี๋ยวจะจองเลทหลวงพ่อรวยสองเส้นโอ้พี่พิมพ์ขอบคุณมากครับ
เชียว
โอ้จองเลทหลวง พ่อรวยขอบคุณมาก
ผมอ่ะ
นี่ให้แอนแหลมกับไบร์ทดิโอ้พี่พิมพ์
โอ้โหตายแล้ว
พี่พิมพ์ขอบคุณมากคือแบบอย่างอื่นอ่ะคือผมจะแบบไม่ไม่เอาแต่ว่าแบบ
นี่แหละ เออ
ถ้าแบบเป็นแบบพระไม่ผมชอบ
ผมชอบพระ
<laughs> ผมชอบ
ผมชอบพระ
ไอ้หนูมานี่ลูกมานี่เร็ว เร็วนี่เร็ว แต่ไปเล่มทองไม่เป็นไรพี่พิมพ์ขอบคุณมากครับแค่นี้ขอบคุณขอบคุณมากเลย นี่มานี่เร็ว
บอกบอกเป็นอย่างดอก
มานี่พี่พิมพ์จะส่งเลทหลวงพ่อรวยมาให้เรามานี่เร็ว
เอาไหม
อ่ะขอขอบคุณพี่พิมพ์หน่อย
อยากไปแล้ว
ขอบคุณครับพี่พิม
จะส่งเลทหลวงพ่อรวยมาให้นะ
จะเสร็จลงลงให้นะ
เหมือนอยู่ในฝัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่นี่คือความจริง
อืม
สวัสดีครับ
พี่มีหลวงพ่อเงินเยอะมาก
วันนี้มีหิมะเลย
ไม่แท้
เนี่ยครับมันลอยอยู่แบบว่า
ฮะ
เหมือนก็อยู่ในเมฆครับ
เยอะมากไม่แท้
เราอยู่ในก้อนเมฆครับ เราเหมือนเราอยู่ในก้อนเมฆ
ไม่มีใครวิดพื้นวนไป วิวข้างหลังสวยนี่ฮะให้ดูวิวกัน
คือเรานั่งแอคอัพสมัครด็อกครับแล้วเราไม่นั่งข้าวครับเบอร์อ้าวผิดละ
ดูดิเขาแบบมีแบบหมวกอะไรอะหมวกกันหนาวแบบแบบอากาศหนาวๆอะ
มึนอึนซึมมาที่ประเทศไทยแล้ว
<laughs>
ยืนมึนอึนซึมอยู่แล้ว
เออ <laughs> เดี๋ยวดูดิ
เออเกาหลีครับ
เรายังบวกเดินป่าอยู่เลย
อยู่ที่ไหนครับที่ไหน ที่ไหนกันเนี่ยอยู่ดอยอินทนนท์นะครับ
พี่เอถ่ายรูปไปเยอะส่งให้แม่ดูอ่าเด็กดำ
ก็
ดอท คอม
เออมาขึ้นมาพระธาตุ
ครับ
ดีครับ
อยู่ดอยอินทนนท์ครับ
อันยองอันยองอาเซโย
เชียงใหม่นะครับใช่ป่ะดอยอินทนนท์เชียงใหม่ป่ะ
เชียงใหม่เชียงใหม่
<laughs> นึกว่าหลุดจากเชียงใหม่มาแล้ว ครับ
เราจะนั่ง
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ
เราจะนั่งกันอยู่ตรงนี้หรือว่าเราจะลงไปข้างล่างดิ
อ๋อ
ลงข้างล่างดีกว่า
เอ้ยกำมลยังเย็นดี
คนนี้คือสูงกว่าข้างล่างเลยนะ
ดูวนไปครับ
อยู่เกาหลีเลยใช่ใช่บรรยากาศมันอยู่เกาหลีเลย
ใช่ครับ
เด ไอไอเกซิมิดา
นี่ ฮัสซิบโรโด ภาษาแต่แต่แอดแหลมพูดได้จริงอ่ะ
อันยองอาเซโย
แต่ผมภาษาผมไม่ใช่ภาษาผมเกาเกาหลังไม่ใช่เกาหลี
อ่าอ่า เดอลอโซ
ไอ้จุ๊บเดียวไอ้จุ๊บเดียว
อยู่ส่วนไหนของดอยอยู่ตรง
แล้ว
พระธาตุครับ
เมื่อก่อน
ที่สวยมาก
โอ้โหขนาดนั้น
มาออกมือหน่อยครับบ๊ายบาย
แดด ทางรถบกมือด้วยอะไรแบบนี้เนี่ยอยากจะนั่งอย่างเงี้ย
มันจะไปไหนไม่ได้บุหรี่มามันต้องขอเลยไม่ดูดแล้ว
บอกว่าไม่
จะได้ลูกคู่ตอนไหนก่อน
ไปไปถ่ายไปนั่งดิ
มามานี่ลูก อ่ะดู
อ่าดูครับดูทะเล
วิวหลักล้านจริงๆสวย